สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่าบ้านโสกแมวนะครับ สำหรับเช้าๆ มื้อนี้นะครับ กับประมาณวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 นะครับเนาะ เช้าๆ ที่บ้านของเรานะครับ ผมกะสิได้พา FC มาเบิ่งพืชผักสวนครัวอยู่หน้าบ้านเนาะครับเนาะ โดยเฉพาะน้ำเต้าเซียนเล็ก น้ำเต้าเซียนจิ๋ว ที่ผมได้ปลูกไปแล้ว ผมคิดว่าตั้งแต่วันที่เราปลูกมาแล้วเนี่ย ตอนนี้ได้ 1 เดือนแล้วนะครับ น้ำเต้าได้ 1 เดือนแล้ว เพิ่งได้ไม่กี่ยอดเองนะครับ ได้ไม่กี่ยอด เพราะว่าน้ำเต้าเซียนเล็กเนี่ย ลูกของเขาจะเท่าไข่ไก่นะครับ หมดโตขนาดนั้น ผมได้สายพันธุ์มาจากพระอาจารย์ที่จังหวัดเชียงรายนะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ โทษที ทีนี้ 2 ปีที่แล้วผมปลูกได้ 32 กว่าใบนะครับ ตามที่ผมพูดแล้วผมก็พักมา 1 ปีนะครับ สำหรับปีนี้ก็เลยลองปลูกนะครับ ส่วนเมล็ดพันธุ์นะครับ เราก็มีอยู่นะครับ แต่ไม่รับประกันการงอกนะครับ เพราะว่ามันปลูกยากนะครับ สำหรับผมเนี่ยเพาะลงไป 3 เมล็ดก็เกิดทั้ง 3 เมล็ด อันนี้อาจจะเกิดที่ความโชคดี หรือว่าเป็นประสบการณ์ที่ผมปลูกมานะครับ แต่สำหรับ FC ที่จะอยากได้ไปปลูกเนี่ย ผมไม่รับประกันนะครับ แต่มี FC ท่านหนึ่งที่ทางจังหวัดทางภาคตะวันออกนะครับ ก็ขอไปปลูกก็ 10 กว่าเมล็ดก็ออกเหมือนกันนะครับ แต่ผมจะไม่การันตีในสายพันธุ์นี้นะครับผม นี่ครับ FC ข้างหลังผมนะครับ ก็เป็นที่ปลูกผักเอาไว้ทานหน้าหนาวนะครับ วันนี้เราลงอยู่ที่ผักเสี้ยน แล้วก็ผักกาดตด ผักกาดหิน หรือว่า วาซาบิไทย วาซาบิอีสานนะครับ ผักกาดตดนะครับ แต่อันนั้นก็ยังไม่ได้เป็นตัวที่จะพา FC มาชมวันนี้นะครับ นี่ FC ครับ ถ้า FC มองก็จะเห็นเป็นถุงๆ ตั้งอยู่นี่เป็นกะหล่ำนะครับ เป็นกะหล่ำปีนะครับ ผมปลูกไว้อยู่ที่ 20 นะครับ 20 ถุงนะครับ แต่ว่าก็หักไปแล้ว 3 ถุง เดี๋ยวจะไปซื้อมาลงใหม่นะครับ กะหล่ำนี่ก็มีเทคนิคนะครับ แต่บ้านเราปลูกนะครับ ดินต้องร่วนซุยนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาพูดเรื่องปลูกกะหล่ำนะครับ ปลูกกะหล่ำว่าการที่เราปลูกกะหล่ำให้สวยงามนะครับ เป็นอย่างไร พอกะหล่ำสวยนะครับ ประมาณปีใหม่ ผมจะพา FC มาดูความสวยของกะหล่ำนะครับผมนะ FC ครับ อันนี้คือผักกาดตด หรือว่าผักกาดหิน หรือว่าเป็นวาซาบิอีสานนะครับ ก็ได้ 1 อาทิตย์แล้วกำลังสวยนะครับ สวยผมคิดว่าสวยนะครับขนาดนี้ผมก็ใส่ปุ๋ย เยอะเหมือนกันนะครับเป็นปุ๋ยจำพวก ขี้หมูขี้วัวอินทรีย์นะครับไม่ใช่เคมีนะครับนี่ปลูกสวยงาม เอาละครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูน้ำเต้าเซียนเล็กกันนะครับว่าเป็นอย่างไรผมปลูก3ต้นเนี่ย ขึ้นทั้ง3ต้นแต่ว่าเมื่อมาเลี้ยงจริงๆเหลือต้นเดียวนะครับเหลือต้นเดียวย้ำนะครับต้นเดียวแต่ต้นนี้ผมไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่าจะให้ผลผลิตมากน้อยหรือไม่ได้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับ FC นี่คือ น้ำเต้าเซียนเล็ก นะครับน้ำเต้าเซียนเล็กที่ผมปลูกไว้นะครับผมปลูกใส่กระถาง นะครับ เปอร์เซ็นต์ ที่จะให้ผลผลิตก็พอมีนะครับก็พอมี เปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ได้ผลผลิตเยอะกว่านะครับนี่ เห็นไหมครับนี่น้ำเต้าเซียนเล็ก กำลังสวยนะครับกำลังสวยส่วนในที่คลุมไว้ตรงนี้ผมก็เคยลงไปนะครับแต่ว่าขึ้นแต่ว่าก็ไม่อยู่นะครับแล้วก็ลง เม็ดตรงนี้อีก3เมล็ดนะครับคงไม่ขึ้นแล้ว คงไม่ขึ้นนะครับ สำหรับปีนี้ น่าจะมี ต้นนี้ต้นเดียวนะครับที่ยังพอ เหลืออยู่ให้เราได้ เห็นผลผลิตหรืออย่างไรเดี๋ยว เรามาอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับน้ำเต้าเซียน นะครับผมคิดว่าถ้าเขาขึ้นก็คงจะขึ้นล้านตรงนี้นะครับ สำหรับปีนี้ ในตรงนี้ผมจะไม่ปลูกน้ำเต้าเลยนะครับสำหรับ FC ที่ต้องการน้ำเต้า ไม่ว่าจะเป็นน้ำเต้ารุ่นกลางน้ำเต้ารุ่นใหญ่นะครับก็ปลูกไว้ที่หลังบ้านแต่จะไม่ปลูกในบริเวณนี้นะครับเนื่องจากว่า ถ้าไอตัวนี้ออกมาแล้วเนี่ย ผมไม่อยากให้ผสมกันนะครับไม่อยากให้ผสมพันธุ์กันนะครับก็คืออยากจะให้เป็นสายพันธุ์แบบ ใสๆนะครับผมนะนี่ ถามว่า อันนี้ ปลูกมากี่วันแล้วนะครับผม ว่าประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับนี่1เดือนได้แค่นี้นะครับ1เดือน ต่อไปเขาตั้งตัวติดแล้วนี่น่าจะไปได้ไวอยู่ครับไปได้ไวอยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ผมใส่ปุ๋ยพวกปุ๋ยขี้หมูปุ๋ยขี้วัวนะครับเคมีมีบ้างนิดหน่อยนะครับ นี่ เป็นยังไง FC สวยไหม ผมว่าสวยอยู่นะ นี่ เดี๋ยวอีกสักประมาณเดือนหรือ2เดือนเรามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าน้องเขาจะ ให้ลูก เท่าให้ลูกไหมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับน้ำเต้าเซียนเล็กจิ๋วนะครับที่ผม นำมาปลูก วันนี้นะครับมาอัปเดตให้ดูนะครับว่ามันปลูกยากง่ายแค่ไหนนะครับ แล้วก็มันสวยอย่างไรนะครับ ลูกตัวอย่างในคลิปก่อนๆเรามีนะครับแต่สำหรับคลิปนี้ไม่มีให้ดูนะครับ เอาไว้รอบหน้าเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้พามาดูน้ำเต้าเซียนก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ